ครับผมเซนเตอร์เบสนะครับวันนี้มีทัศนะดีๆมาฝากกันอีกแล้วเป็นคู่ระหว่างทางด้านสตุ๊ตการ์ตพบกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับในค่ำคืนวันนี้ทางเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตนะครับบอกได้เลยว่าผลงานมันก็ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นสองเกมหลังสุดนี่เขาสะดุดมาให้เห็นนะครับคือพ่ายทางด้านโวล์ฟบวกมาสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้เขาเจอปัญหาใหญ่คือนักเตะบาดเจ็บเยอะกันมากๆครับไม่ว่าเป็นทางด้านไลมูดตูเล่หรือว่าทางด้านซากาดูฟนะครับที่มีอาการบาดเจ็บไปทำให้วันนี้เนี่ยไม่สามารถลงได้นะครับ ส่วนตัวหลักในวันนี้เนี่ยก็นำทัพโดยทางด้านโวฟเตเมสนะครับฟูลิกหรือว่าทางด้านสติลเลอร์นะครับสำหรับนักเตะสติลเลอร์เนี่ยบอกได้ตามตรงเลยว่าคือเขาผลงานดีมากๆในตอนนี้นะครับส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับในตอนนี้เนี่ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแล้ววันนี้นักเตะบาดเจ็บนี่ไม่มีเลยครับนอกจากทางด้านโชชัวคิมมิดนะครับที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่เราก็ไม่เจอปัญหาอะไรเพราะว่ายังมีทางด้านกอเลก้าหรือว่าทางด้านไลเมอร์คอยทดแทนอยู่นะครับส่วนนักเตะชุดหลักของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกในตอนนี้นะครับจะนำทัพโดยทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับที่เป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ในตอนนี้จับคู่กับทางด้านเจ้ามูเซล่าก็เป็นทางด้านโอลิเซ่นะครับที่ทำผลงานได้แบบร้อนแรงอย่างสุดๆในมุมมองเกมคู่นี้นะครับผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะมีสามคะแนนกลับบ้านอย่างแน่นอนครับด้วยเรื่องนักเตะหรือว่าฟอร์มการเล่นบาเยิร์นมิวนิกสามารถข้ามผ่านเงื่อนไขได้อย่างสบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกับผมเซนเตอร์เบสแล้วพบกันทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกาครับ